3, 2, 1.
พี่ๆทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับ แอนแอนเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราจะต้องมาเก็บไข่เป็ดกันนั่นเอง นี่เห็นไหม เป็ดเราไข่แล้ว หนึ่งฟองนั่นเอง นี่ตรงนี้ก็ เตรียมตัวมะม่วงเราก็จะต้องตัดแล้ววันนี้เพราะว่าเยอะเหลือเกิน มา ปึ๊บมาเดี๋ยวลุงตักน้ำ
ไม่มีตัวเหรอ
ไหน มี ไหนแอนนะ เอื้อ ปึ๊บ
ลุง
เอ้า มีมะม่วง แล้วก็อาหารเม็ด ลงเข้าไปเลยไข่มันน่ะ บ้านเรามีไข่เป็ดแล้วเด้อ หนึ่งใบ แอนแอนกำลังนี่ จัดการกับเป็ดเราอยู่ให้อาหารเป็ดน้องเป็ดน้อย ของเรานั่นเอง นี่ตอนนี้ก็ได้เวลา เก็บมะม่วงแล้ว เอาตะกร้าวางไว้เลย แล้วตัดลงมาเลย
เอือ
นั่นแหละหนึ่งลูกนี่ ตัดให้หมดเลยเพราะว่ามะม่วงเราแก่แล้ว ปึ๊บ นี่ก็หั่นเราก็ได้หั่นเด้อ นี่
โอ้ my god
บ่เถือกัน รีบตัดเดี๋ยวมดมันแตกรัง
เอื้อแตกรัง
นั่น เร็วๆรีบตัดก้วนมันออกมาเลย นี่ โอเค
ว้าว
เว้ย นี่
ทุลักทุเล
ทุลักทุเล เอาเนี่ยตัดขั้วมันออกมา
มันคือแรง
ตัดนี่เลยกิ่งข้างบนอ่ะ ตัด เชือกมัดไว้บ่ เดี๋ยว
นะคะ ปึ๊บ จึ๊บ อ่ะ ทั้งหมด เอื้อ จึ๊บมะม่วง ไปกันต่อ
ไปต่อไปต่อ คุณนะ ยังมีอีกเพียบ
ประมาณ2 ลูก
ข้างนอกอีกอะเด้ ข้างบนหัวอีกนั่นน่ะ ปึ๊บ วางไว้ก่อน แล้วมีข้างนอกอีก นอกรั้วนู่น หยิบเลย ปึ๊บ ยังไม่หมดฝั่งนี้อีก นั่นข้างหน้าเจ้านะ เห็นไหมน่ะ ตรงมือลุงชี้น่ะไหม เออนั่นแหละ ส้มโอนั่นน่ะต้นนั้นน่ะ ตัดเลย ปุ๊บมาแล้ว โอเค
แล้วเรา
โอ้หันตีลังกา หันล้มหันล้มนี่
อยู่ไหนอีกอันหนึ่งเลย
ข้างบนหัวน่ะ มีไหม นี่อันนี้คือมะม่วงผลผลิตของบ้านเรานี่เห็นไหม เป็น สิบลูกได้อยู่มั้งนี่ ได้เนาะ เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยว
คือมะม่วงพันธุ์อะไร
นี่ไง นั่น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 
มันคือมะม่วงพันธุ์อะไร
น้ำดอกไม้สีทอง ใช่ ปึ๊บ นั่นแหละ มีลูกอีกไหม โอเค
ไป
หมดแล้วทีนี้ก็
เอื้อเอื้อเอื้อ
เหลือ ต้นหน้าบ้านเรา โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย